พี่มีถุงยางขายปะ
อ่ะ สายไหนน้อง
อันนี้ครับ
อันอันอันนี้เหรอ โห ไม่ธรรมดาเรา เอาแบบไหนอะ
พี่มีแบบไหนขายบ้างครับ
อ่ะ ถ้าไซส์นี้ ถ้าไซส์นี้ก็จะมีนี่แบบหนาแบบบางแบบขรุขระแล้วก็แบบมีเจลหล่อลื่นเยอะเป็นพิเศษ
คือผมไม่เคยใส่ครับ
ไม่เป็นไร เอ่อ นี่ อ่ะมาลองกัน เออได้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  อย่าใช้ปากกาดดูหนังโป๊มากไปอะเราอะใช้มือฉีก
ฮะ
เดี๋ยวถุงข้างในมันขาดนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้จับตรงปลายมันนะแล้วลูดอากาศออก
ครับ
แล้วก็เอาใส่ ทีนี้ก็ลูดลงมาให้สุดเลย นั่นแหละ
นี่นะครับ
เห็นปะง่ายๆเสร็จละ
แต่ ผมคงไม่ได้เอาไปใส่เองหรอกครับ ผมเป็นหลับอะครับ
อืม อ่า
ฮะ
เก็ตละ อันนี้
เฮ้ย ไอ้หนูไอ้หนู มึงจะพาน้องเขาไปไหนไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนู
อาจารย์ใจเย็น
มึงมึงจะครับ
นี่ฟังนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำเขาเนี่ยเราต้องซื้อถุงให้ถูกขนาดแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนทำเราเราต้องรู้จักการรักษาความสะอาดของตัวเองเข้าใจ นี่คือบลูทูธของเรานะ นี่คือที่ฉีดตูด เราฉีดอัดเข้าไปอย่างนี้ ฉีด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 อัดอัดมันเข้าไป แล้วปล่อยน้ำ ให้มันทะลักไหลออกมาทีเดียว ที่สำคัญกว่านั้นคือต้องเลือกที่ฉีดตูดที่ไม่มีแรงดันเยอะเกินไปไม่งั้นตับไตไส้พุงข้างในเราเละหมดโอเค แล้วก็ ไอ้นี่คือตัวช่วย ทำให้มันไม่ฝืดมันคือเจลหล่อลื่น
งั้นผมขอซื้อทั้งสองอย่างเลยก็ได้ครับ
ทั้งหมดรวมถุงยางสามร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะจ่ายกันตรงนี้เลยเหรอ
มาง่ายๆ
นี่ครับ
ถุงยางไปหยิบอันนั้นนะที่เลือกไว้
ครับผมครับ
โชคดี
โอ้โหเมื่อกี้มึงเหมือนอาจารย์วิชาสุขศึกษาเลยว่ะ
ทำไมดีกว่าเอาไปแล้วใช้ผิดวิธีป่ะ
อืม